สงค์กันลูกๆท่านไหน
สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ
น้องๆท่านไหน มีความประสงค์จะ
นะครับวันนี้ก็มาจัดกิจกรรมวันเด็กนะครับ
ร่วมร้องเพลง
ณโรงเรียนบ่อเกตวิจิตรวิทยานะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ตั้งแต่อนุบาลจนจบม
ตาสีเขาก็มา
สาม นะครับใช้เวลาสิบปีนะครับเรียนอยู่ที่นี่วันนี้ก็มา
ท่านน้องบันทิตน้องบันทิตเบอร์สี
ร่วมกิจกรรมกับคณะคุณครูนะครับ เอาขนมมาแจกเด็กๆนะครับ แล้วก็ทำน้ำดื่มนะครับ นะครับเอาซุ้มน้ำดื่มนะครับก็มีโกโก้มีชาเย็น นะครับผม นี่ครับเรามาแจกน้ำดื่มกันนะครับนะครับแจกน้ำดื่ม
ในส่วน
นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ่อเกตนะครับก็มีส้มตำ
ในส่วนของผู้ปกครอง วันนี้ ทางพิธีกรงดหนึ่งวัน
นะครับมีผัดก๋วยเตี๋ยว
อย่างเดียวในส่วนของผู้ปกครองคือสนับสนุน
นะครับ มีข้าวเกรียบมีข้าวต้ม
เงินรางวัล เตรียมตัวครับสำหรับนักร้อง
ครับแล้วก็มีข้าวมันไก่ สำหรับแจกให้กับเด็กนักเรียนนะครับ
สนับสนุนเงินรางวัลนะครับสำหรับผู้ปกครองวันนี้นักร้องจะมีแต่
ครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับในลานนะครับ
ลูกๆนักเรียน ของ
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีนะครับ
โรงเรียน บองเกตวิจิตรวิทยา นะครับ ก็ท่านผู้ปกครองก็เตรียมรางวัลไว้ให้พร้อมนะครับ
นะครับนี่ก็จะเป็น นี่ก็สิบเอ็ดโมง ยี่สิบนะครับก็ให้เด็กได้รับประทานอาหาร
ใบแดงๆใบเขียวๆใบม่วงๆใบเทาๆ
ครับ แล้วก็น้ำนะครับ รับน้ำฟรีที่ซุ้มนะครับวันนี้จะนะครับมีน้ำทำมาน้ำละยี่สิบลิตรรวมทั้งหมดหกสิบลิตรนะครับอย่างละยี่สิบ ชาเย็นยี่สิบลิตรนะครับโกโก้ยี่สิบลิตรแล้วก็ชาเขียวยี่สิบลิตร
นักร้องทำเพลง
นะครับผมสำหรับแจกจ่ายให้กับเด็กๆนะครับนี่ก็เป็นการคืนนะครับให้กับน้องๆนะครับ นะครับเราก็ทำกิจกรรมร่วมกับคณะคุณครูครับผมก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษานะครับของโรงเรียนนะครับก็มีกิจกรรมก็ร่วมมือกันตลอด ครับอันนี้ก็คือ นะครับสิ่งไหนที่เราช่วยเหลือนะครับสังคมได้เราก็ช่วยกันไปนะครับ น้องไปเอาน้ำแข็งฝั่งนู้นเลยครับน้ำแข็งอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเดี๋ยวกูอ่านี่ครับคณะคุณครูนะครับผม ผมไลฟ์ไลฟ์ผมวิดีโออยู่นะครับผมจะลง YouTube
โอเคเลยค่ะ
นะครับนะครับ
เชิญมาทางคุณครูของเรานะคะ
นะครับนี่คุณครู
อ่า นี่ปราดแม่โจ้นะคะเดี๋ยวจะลง
เดี๋ยวจะไปลงลงใน YouTube
ลงยูทูบนะคะ
นะครับนี่ นี่นะครับคณะคุณครู
ขอบคุณนะคะ
คร
ขอบคุณไปยังทางน้องปราดนะคะ
ับ ครับ
ค่ะ
นะครับคณะคุณครู ครับเพราะว่าเครือข่ายนะครับเป็นเครือข่ายโรงเรียนผมก็ทำอ่าเป็นคณะกรรมการศึกษาก็ทำกิจกรรมร่วม ครับอันนี้ก็คือนะครับขนมนะครับ นะครับน่ารับประทานมากนะครับ นะครับ อันนี้นะครับเต็นท์นะครับน้ำ ครับ นะครับแล้วก็มีไข่มุกให้กับเด็กๆด้วย นะครับ ซุ้มนี้ก็จะเป็นส้มตำอันนี้ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ่อเกตเหมือนกันนะครับ นี่ก็เครือข่ายรอบโรงเรียนนะครับ นะครับส้มตำ นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ นี่ก็นะครับ อันนี้กินหมดไหมกินกี่คน อ๋อหลายคนใช่ไหม นะครับ หม้อนี้ก็จะมีนะครับ ของทอด นะครับมีข้าวต้ม แล้วก็ซุ้มนี้นะครับข้าวนะครับ นี่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ข้าวแถวด้วยนะครับข้าวแถวเลย โอเคนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับงานวันเด็ก นะครับ อ่านะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นะครับผม อ่านะครับเข้าแถวเลยนะครับอ่า เอาเอาน้ำอะไรบอกพี่เขาเลยนะครับเอาน้ำอะไร โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับผมครับ นะครับกิจกรรมนะครับวันนี้งานวันเด็ก นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ลาไปแจกน้ำน้องๆก่อนนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ